ค่ะพาไปดูในเรื่องของสรุป เจ็ด วันอันตรายในช่วงของการสัญจรหยุดยาวปีใหม่ที่ผ่านมาของจังหวัดยะลาและจังหวัดสงขลากันบ้างค่ะ
ค่ะ
วันนี้ค่ะนายธีรุตสุภวิบูลย์ผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาค่ะก็มาเป็นประธานการรับฟังการแถลงข่าวสรุปผลการดำเนินการลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งก็เริ่มต้นในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะก็มีอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นประธานการประชุมผ่านสื่อออนไลน์ครั้งนี้ค่ะสำหรับจังหวัดยะลาเองนะคะมีการตั้งจุดตรวจ ร่วม สิบเจ็ด จุดด้วยกันใน แปด อำเภอ แล้วก็มีผู้ปฏิบัติงานประจำจุดนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบหก คน และตั้งด่านชุมชน สี่สิบสอง ด่าน โดยตั้งเป้าค่ะจำนวนการเกิดอุบัติเหตุผู้เสียชีวิต และผู้ได้รับบาดเจ็บบาดเจ็บนะคะ ลดลงให้เหลือน้อยที่สุด จากข้อมูลอุบัติเหตุทางถนนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยสะสม เจ็ด วันนะคะ มีอุบัติเหตุทางถนนค่ะ เกิดขึ้น สิบสาม ครั้งมีผู้บาดเจ็บ สิบห้า คน แต่ไม่มีผู้เสียชีวิตค่ะ สาเหตุแรกๆเลยเกิดจากการตัดหน้ากระชั้นชิด รองลงมาก็คือเมาสุราแล้วขับรถค่ะ แล้วก็ทัศนวิสัยไม่ดี มีสิ่งกีดขวางสภาพถนน แล้วก็ขับรถเร็วเกินกำหนดนั่นเอง ขณะที่ สิบ มาตรการการดำเนินคดีพบว่าส่วนใหญ่ไม่มีใบขับขี่มากที่สุดค่ะ รองลงมาก็จะเป็นการขับรถแบบไม่ปลอดภัย แล้วก็ฝ่าฝืนสัญญาณจราจร ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย แล้วก็มีผู้นะคะถูกดำเนินคดีรวมแล้วค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ราย ทั้งนี้ภาพรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนการเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ผู้บาดเจ็บลดลงนะคะ เมื่อเทียบกับการเกิดอุบัติเหตุเฉลี่ย สาม ปีย้อนหลังค่ะ และในปีนี้จังหวัดยะลาไม่มีผู้เสียชีวิตด้วยในช่วงการรณรงค์ เจ็ด วันอันตรายที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะไปดูในส่วนของพื้นที่จังหวัดสงขลากันบ้างค่ะ ก็ได้รายงานสถิติอุบัติเหตุทางถนนช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดำเนินการค่ะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สะสมหก
หัน
วัน พบว่าเกิดอุบัติเหตุค่ะ
ข่าวเก้านี้เก้าเต็ม
สะสมรวม ห้าสิบแปด ครั้ง มีผู้บาดเจ็บสะสมรวม ห้าสิบเก้า ราย และเสียชีวิตสะสม สาม รายค่ะ โดยอำเภอที่มีการเกิดอุบัติเหตุสูงสุดได้แก่อำเภอหาดใหญ่ สิบห้า ครั้ง รองลงมาค่ะ คืออำเภอเมืองสงขลา เก้า ครั้ง และอำเภอนาทวี เจ็ด ครั้ง สาเหตุหลักของการเกิดเหตุค่ะ สาม อันดับแรกได้แก่ ทัศนวิสัยไม่ดี ขับรถเร็วเกิน สภาพรถและถนนไม่อำนวยค่ะ ขณะที่พฤติกรรมเสี่ยงที่ทำให้เสียชีวิตและบาดเจ็บ คือไม่สวมหมวกนิรภัย ตัดหน้ากระชั้นชิด ดื่มแล้วขับตามลำดับนั่นเองค่ะ